บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันโครงการแจกเงิน 10,000 บาทนะคะในเฟสที่ 3 เตรียมที่จะทดสอบระบบภายในเดือนมีนาคมนี้ส่วนวิธีการแจกเงินวิธีการจ่ายเงินต้องรอเข้าบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมกับในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจว่าจะมีการแบ่งจ่ายทยอยจ่ายหรือว่าจ่ายก้อนเดียวให้กับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตามช่วงอายุนะคะ 16 ปีถึง 59 ปีหรือไม่รวมไปถึงการเดินหน้าโครงการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วยเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศโครงการแจกเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 3 คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันนะคะเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2568 ค่ะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการทดสอบแพลตฟอร์มในการรับเงินการจ่ายเงินจากทางภาครัฐส่วนวิธีการจ่ายเงินแจกเงินนั้นต้องรอเข้าที่ประชุมบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจภายในเดือนมีนาคมนี้พร้อมกับปฏิเสธในเรื่องของการแบ่งการจ่ายเงินเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะแล้วก็ในส่วนของการแบ่งตามช่วงอายุ 16 ปีถึง 59 ปีตอนนี้ค่ะยังไม่มีกระแสข่าวขอปฏิเสธเรื่องนี้ก่อนรอทางกระทรวงการคลังพิจารณาแล้วก็เข้าบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะก็ถือว่าการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตยังคงต้องเดินหน้าจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นรอคอยความชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังค่ะ
ทุกคนที่ลงทะเบียนตามเงื่อนไข และได้ผ่านการเงื่อนไขก็ได้รับเงินครับ
คนไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยกี่โมงฮะ
คนไม่มีสมาร์ทโฟนอยู่ในกระบวนการที่ กำลังจะพิจารณาเรื่องเงื่อนไข
อืม
ว่าจะให้เปิด1ช่วงไหน
อืม
2ใช้เงื่อนไขอะไรในการวัดคนไม่มีสมาร์ทโฟนโอเคคนไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม
จะมีการเปิดให้ลงทะเบียน
อืม
นะครับการเปิดให้ลงทะเบียนก็จะผ่านไปที่ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ จะผ่านไปที่ทางไปรษณีย์อะไรต่างๆอันนี้อยู่ในกระบวนการนะครับยังไม่
อืม
finalize เรากำลังดูเรื่องของเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับต้องพิจารณากันในรูปแบบคณะกรรมการมีการลงทะเบียนประชาชนก็สามารถลงไปเดินลงไปที่สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐธอสธอสธกส
อ่า ครับ
ออมสิน
อืมอืม
นะฮะแล้วก็รวมถึงไปรษณีย์ต่างๆเนี่ยลงไปก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยลงทะเบียนให้
ครับ
ก็จะต้องมีการเช็ค ข้อมูลการไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม
จริง นะครับซึ่งก็จะเช็คไปที่เรื่องของการใช้ Data ว่าย้อนหลังกี่เดือน
อืม
ไม่เกินเท่านี้เมกะไบต์
อืม
นะครับก็ถ้าสมมุติท่านไปลงทะเบียนและท่านก็ไม่ได้ตามบัญชีชื่อของท่านไม่ได้มีการใช้
อืม
Data เกินผมเข้าใจว่าตัวเลขจะเป็น500เมกในรอบ3 เดือนนะครับย้อนหลังนะฮะ
อืม อืม อืม
ก็ถ้าสมมุติไม่ได้มีการใช้ Data เกินตรงนี้ก็จะถือว่าท่านไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้สิทธิ์ในการที่เป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน
และถ้าเข้าเกณฑ์ปุ๊บก็จะได้เป็นเงินสดถูกไหม
มีแนวโน้มสูงครับ
ถามคุณเผ่าภูมิตรงๆมันมีคนจำนวนไม่น้อยจริงๆมีสมาร์ทโฟนแต่ตอนให้ลงทะเบียนรอบแรกเกิดความไม่มั่นใจ
ครับ
จ่ายจริงหรือเปล่าบางคนบอกอย่าไปลงนะอย่างนั้นอย่างนี้เผลอไม่ได้ไปลงไง
ก็เลยไม่ได้ลง ค่ะ
มีโอกาสไหมอ่ะ
ตามเงื่อนไขครับก็เราเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเวลานั้นเรามีการประชาสัมพันธ์เรามีการ พูดถึงเรื่องข้อดีของโครงการนะครับในการช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็มีการพูดชัดเจนประชาสัมพันธ์ชัดเจนกำหนดกรอบเวลาชัดเจนก็ผมคิดว่าการบริหารประเทศในภาพใหญ่ก็ทุกคนเป็นไปตามเงื่อนไขทุกคนเป็นไปตาม สิ่งที่ได้ประกาศผมว่าเหมาะสมกว่านะครับ
และนอกจากนี้นะคะคุณจุลพันธ์ยังย้ำนะคะว่าสำหรับการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดในเฟสที่ 2 ตอนนี้นะคะโอนเงินไม่สำเร็จอีกอยู่ที่ประมาณ 4.1 ล้านคน ย้ำว่าจะมีการโอนอีกทั้งหมด 2 ครั้ง ก็คือในช่วงเดือนมีนาคมแล้วก็ช่วงเดือนเมษายน ซึ่งพี่น้องประชาชนจะต้องดำเนินการนะคะผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับผู้ที่ตรวจสอบสิทธิ์ว่าท่านเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะคะในการเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะมีการจ่ายเงินในรอบเก็บตกในวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะคะ เพราะฉะนั้นผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ทันภายในวันที่ 25 มีนาคม 2568 และนอกจากนี้นะคะ ครั้งที่ 3 จะมีการโอนในวันที่ 28 เมษายน 2568 แต่ต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้แล้วเสร็จนะคะ ภายในวันที่ 23 เมษายน 2568 ทั้งนี้หากพ้นกำหนดในการจ่ายเงินเฟส 2 ทั้งหมด 3 ครั้งแล้ว กระทรวงการคลังจะยุติในการจ่ายเงินให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ประสงค์ในการเข้าร่วมโครงการค่ะ ในเฟสที่ 3 น่ะเดินหน้าแจกเงินจริงๆใช่ไหม แล้วกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะต้องทำอย่างไร วันนี้ค่ะนันพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปย้อนหลังนะคะ ที่คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลได้มีการแจ้งชาร์ตไว้
ค่ะขอถามอีกนิดนึงเรื่องเฟส 3 ที่บอกว่าจะมีการปรับเงื่อนไขให้เปลี่ยนเป็นเงินสดได้อะค่ะอันนี้อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ ไม่ถามเรา <laughs> ครับ ครับ รอข้อสรุปแต่ น่าจะอยู่ใน ไม่ใช่น่าจะอยู่แล้วอยู่ในมิติของดิจิทัลแหละ
ก็คือเราสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้แล้วใช่ไหมคะหลังจากนี้ถ้าสมมติว่าเราแจกเป็นดิจิทัล
ไม่ได้ยินอย่างนั้นนะ
อ๋อ แล้วหมายความว่ายังไงอะคะที่บอกว่าถ้าแจกเป็นดิจิตอลเรากำลังอยู่ระหว่างปรับปรุงเงื่อนไขปรับเกณฑ์เงื่อนไขเพื่อ
ก็
ให้มัน
จะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้
เงินมันหมุนเวียนในระบบได้ง่ายขึ้น
ไม่ได้ยินอย่างนั้นแล้วกันว่าสามารถแลกเป็นเงินสดได้ต้องเอาไปใช้จ่ายเหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ส่วนการใช้จ่ายยังจำเป็นต้องจำกัดพื้นที่แบบตามทะเบียนบ้านเหมือนเดิมไหมคะ
รอข้อสรุปจากคณะกรรมการแต่มีแนวโน้มที่จะใช้เป็นพื้นที่เหมือนเดิม
อ๋อ
อ๋อก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่มีการทำให้มันง่ายขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนเอางี้แล้วกัน
เช่นได้ไหมคะ
ไม่บอก
เอ๊ะแต่พอมัน
ใช้ในพื้นที่ครั้ง
ไม่บอก
เป็น
แรกครั้งต่อ
ไม่บอก
digital
มาใช้ที่ไหนก็ได้
payment มันก็ต้องสามารถเป็นเงินสดได้สิคะในเมื่อระบบมันเป็น digital payment มันไม่ใช่เป็นแบบ
ไม่แต่เมื่อกี้ที่ท่านถามคืออยู่ๆได้เงินมาเอาไปแลกเงินสดได้เลยใช่ไหมคำตอบคือไม่ได้
ดิจิตอลที่อยู่ในแพลตฟอร์ม
ไม่แน่ใจผมเข้าใจคำถาม
อ่ะประมาณนั้นค่ะเพราะว่าเหมือนเขาวก่อนท่านจุล
ไม่ได้
กระแสไป
พันธ์บอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาปรับเงื่อนไขเพื่อให้นำไปใช้เพื่อให้นำไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายขึ้น
หมายถึงรับเงินมาเข้าระบบดิจิทัลแล้วก็ไปแลกเป็นเงินสดเอามาใช้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ไม่ได้
เราไม่ได้มีการไม่
ไม่มี
แปลว่ายืนยันว่าต่อให้ได้เป็นดิจิตอลก็ไม่สามารถเอาไปแลกเป็นเงินสดได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
แต่คือเอาไปใช้จ่ายแค่จะทำให้มันใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น
แทนเงินแทนเงินสด
ใช่
อ่า
ไม่แทนเงินสดแต่มีเงื่อนไขไงเพราะมันอยู่ในดิจิทัลมันก็จะมีเรื่องของอำเภอมีเรื่องของ
อ่า อ่า อ่า
อ่า
รอบหนึ่งรอบสองอย่างที่
อ่า
แปลว่าพวกเงื่อนไขต่างๆก็ยังเป็นเหมือนเดิมคืออาจจะต้องใช้ใน
เคย
area
area
ใช่
พื้นที่
ทะเบียนบ้านอะไรอย่างงี้
ครั้งแรกก่อนครั้งต่อไปใช้ที่ไหนก็ได้
ใช่
จำเป็นไหมคะ
เดี๋ยวรอข้อสรุปเงื่อนไขคล้ายๆเดิมมีอาจจะมี relax บ้างอันบางอันที่มันแบบมันใช้งานยากมันอะไรต่ออะไรอะไรเงี้ย
อ่า
กำหนดการประชุมอันที่ชัดเจน
อีกทีว่าอะไร
วันไหนเดือนไหนคะประชุม
มีการประชุมไปแล้วหนึ่งครั้งนะฮะเรื่องอนุนะครับแล้วก็จะมีการ
อ่าฮะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะสำหรับการเดินหน้าแจกเงิน 10,000 บาท แล้วก็ความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ